สวัสดีครับสาระพันคลิปนะครับ อ่า อันนี้คือ หลังจากที่ประสบอุบัติเหตุนะครับก็ได้ขนของขนอะไรมากองตากแดดตากฝน อ่าอยู่กลางท้องนาแบบนี้นะครับ อ่าคลิปนี้เพียงแค่ทักทายนะครับ อ่าน่าเสียดายนะครับพวกนี้โดนฝนโดนอะไร แต่ เมื่อเจอ โลกโซเชียลนะครับที่มาแรงที่เราจะพอที่จะ ทำมาหากินได้ก็คือ ตามสภาพนะครับเมื่อเราป่วยหรือมีปัญหามันก็จะ เงินทองที่สะสมไว้มันก็จะหมดนะเหมือนผม นะครับอันนี้คือ ที่ฮิตฮอตนะครับก็คือตั้กแตนนะครับ เป็นเท่าที่ทดลองก่อนที่จะลงคลิปนี้ หนึ่งเดือนนะครับ ก็เริ่มจากไม่มีตังก็ไปขอตัวมา สามสิบสี่สิบ ตัวนะครับ แล้วก็มาฟักเองเรียนรู้เองจาก YouTube นะครับจาก Facebook YouTube อ่าก็ได้ ตั้กแตนคอกแรกออกมานะครับ อ่านี่นะครับก็สำหรับคนที่ ป่วย คนแก่นะครับเป็น น่าจะเป็นสัตว์ที่ เลี้ยงง่ายนะครับ อ่าเป็น ง่ายๆหาหญ้าให้กิน อ่าทีเดียวจบนะครับ ไม่ต้องมีน้ำมีอะไรอ่าป้องกันมดอย่างเดียวกับหญ้านะครับ ตากฝนมั่งนะครับเพราะว่า เอาเท่าที่มีมาทำอ่ากรงทำกรงนะครับ ทดสอบ รสชาติก็โอเคนะครับการเพาะก็ง่ายนะครับการแตกตัวของ จากสามสิบตัวตอนนี้น่าจะได้หลัก หลัก ห้าหกร้อยตัวนะครับในคอกนี้ ซึ่งก็เรียนรู้ไปด้วยนะครับ การฟักไข่ทำยังไง คอกก็ กรง พวกนี้ก็หาวัสดุเท่าที่มีไม้ไผ่ทำง่ายๆนะครับกระชังก็เอา กระชังปลาที่เลี้ยงปลาแล้วมันขาดทุนก็มาอะแดป ดัดแปลงนะครับ อันไหนทำได้ก็ทำไปก่อนไม่ยังไม่ต้องไปลงทุน เยอะๆนะครับ ลงทุนน้อยๆแล้วก็เรียนรู้ไปในตัวนะครับคาดว่า น่าจะใช้เวลา สักพักสักระยะหนึ่งนะครับก็จะเกิดความชำนาญเหมือนกับ การเรียนรู้ช่าง ช่าง ยนต์นะครับช่างเครื่องมอเตอร์ไซค์นะครับ ถ้าเราไม่ลงมือเราก็จะไม่รู้นะครับยืนดูเฉยๆไม่รู้นะครับ ผลผลิตออกมาก็เป็นที่ น่าประทับใจนะครับ ก็รอครบหนึ่งเดือนก็จะ เขาก็จะลอกคราบติดปีกนะครับ เป็นแหล่งโปรตีน ลด ค่าใช้จ่ายในเมื่อเราทำงานลำบากมันก็จะไม่มี รายได้ นะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวเลือกก็ฝาก แชร์แบ่งปันประสบการณ์นะครับ ก็เคยเห็นแฟนคลับท่านหนึ่งอยู่แถวแถวโคราชนะครับก็ เส้นเลือดในสมองแตกอักเสบอะไรอย่างนี้ก็ เข้าใจนะครับเมื่อตัวเองป่วยก็เข้าใจว่ามันมีปัญหายังไงนะครับ ก็เป็นคลิป แชร์ประสบการณ์แบ่งปันก็แล้วกันนะครับ ทุกอย่างก็จะเดินลำบากหน่อยนะครับเมื่อเราไม่มี ต้นทุน ไม่มีตังค์นะครับก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ ก็เดี๋ยวมีโอกาสก็จะ ท่านที่ติดตามก็จะ ไปเรื่อยๆนะครับยังเป็นเครื่องตัดหญ้าเครื่องอะไรก่อนหรือไฟฟ้าเสริม เท่าที่ เจอปัญหานะครับก็จะแบ่งปันกันไปเรื่อยๆอยู่ใน โลกโซเชียล YouTube กันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ เป็นคลิปทักทายนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับ พบกันใหม่นะครับ วิชาการเรื่องของ กลไกไฟฟ้ามอเตอร์ไซค์นะครับ เครื่องตัดหญ้าเครื่องสูบน้ำนะครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ